แต่จะทำการรังวัดไปยังเป้าปริซึมที่วางไว้ตำแหน่งด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาของวัตถุแทน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการวัดและการคำนวณหาค่าพิกัดที่เราไม่สามารถทำการรังวัดไปยังตำแหน่งนั้นได้โดยตรงนะคะ แต่ก็ยังสามารถทำการได้ค่าพิกัดที่ถูกต้องนะคะ โดยใช้โปรแกรม DIST OFFSET กันค่ะ โดยโปรแกรม DIST OFFSET จะมีอยู่ในกล้อง Total Station โดยกล้อง Total Station ที่จะใช้ในการสาธิตในวันนี้ จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ PRECISION รุ่น GT-205U ที่ครบและตอบโจทย์ทุกงานสำรวจในเครื่องเดียว โดยโปรแกรม DIST OFFSET ใช้สำหรับวัดและคำนวณหาค่าพิกัดของจุดที่เราไม่สามารถทำการรังวัดไปยังตำแหน่งนั้นได้โดยตรง แต่จะทำการรังวัดไปยังเป้าปริซึมที่วางไว้ตำแหน่งด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาของวัตถุแทน ซึ่งให้อยู่ในระนาบเดียวกันและอาศัยการชดเชยด้วยระยะแทนนั่นเองค่ะ ก่อนการใช้งานกล้องทุกครั้ง ให้ทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมฟองยาวให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันค่า error หรือค่าผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องค่ะ
วิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET ทำการเปลี่ยนหน้าเพจไปหน้าเพจที่ 3 จากนั้นจะเจอกับคำว่าเมนูที่ F3 กดเข้าไปค่ะทำการใช้ลูกศรเลื่อนหาโปรแกรม Offset จะเจอโปรแกรม Offset อยู่ที่หมายเลข 7 กด Enter เข้าไปค่ะ เมื่อมาหน้านี้ทำการเลื่อนมาที่หมายเลข 3 ทำการตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง กด Enter เข้าไปค่ะ เราจะทำการตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้องที่ค่าพิกัดนี้ จากนั้นกดโอเคที่ F4 ค่ะ ให้มาที่หมายเลข 1 ค่ะ Offset Dist จากนั้นกด Enter ที่ F4 ค่ะ จากนั้นกด Offset ที่ F1 ค่ะ ให้ทำการใส่ค่าระยะห่างของวัตถุกับเป้าปริซึมที่เราจะทำการวัด เมื่อใส่ค่าเรียบร้อยแล้วให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ บรรทัดที่ 2คำว่า Direct ให้ใส่ตำแหน่งที่เราวางเป้าปริซึมไว้ ว่าอยู่ด้านไหนของวัตถุค่ะ จะมีเป็นด้านหน้า ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านล่างค่ะ ครั้งนี้เราเลือกไว้ที่ด้านหน้าก็จะเลือกลูกศรชี้บนค่ะ จากนั้นกดโอเคที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องจะแสดงค่า slope ออกมาให้เรานะคะ ถ้าเราจะต้องการดูค่าพิกัดที่เราทำการยิงไปเมื่อสักครู่ให้กดเข้าที่ F2 ค่ะ ตัวกล้องจะแสดงค่าพิกัด NEZ ออกมาให้เรานะคะ ค่ะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกล้องที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลอง2ปทุมธานีหรือเป็นโชว์รูมพีนวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ